ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
รักนะแต่ไม่ต้องมาเหมือนได้ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะ
โมเดลน่ารักเป็นห่วงป้ามากแล้วฉันดูคลิปในวันที่ฉันอยู่เกาหลีอะนึกออกปะ <laughs> ฉันได้ยินครั้งแรกฉันช็อกอยู่นะสิ่งที่โมเดลพูดอะ ค่อนข้างที่จะตกใจ แล้วมันพูดอะมันเด็กอะมันใสอะ มันไม่การรอเหมือนเราอะแม่ แสบตามาก ร้อนอะแขนไหม้แล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องแกะเลยเธอทาแล้วสวยไม่ต้องแกะเลย
สีสวยมากสวยสะบัดสุดย่านนี้
หรือว่าจะไปเอาน้องสีชมพูด้วยดีวะ
โอ้ my god สีชมพูมันไม่ได้สวยขนาดนั้นเราไม่ต้องซื้อทุกอย่างที่เป็นครบทุกสีมันเป็นไรอะ
แต่เราต้องมีทุกสีไง
ก็แล้วแต่ก็ซื้อเลย เราไม่ไปตึกข้างๆให้มันจบบ้างเหรอ สองชั้นน่ะ
เดี๋ยวจะไปแล้วนี่ไง
น้องเป็นไรปะคะ
คอค่ะ
อ๋อ น้องเหมือนคนพื้นที่แล้วค่ะ
มีใครเอาแป้งฝุ่นฉันไปหรือเปล่า พูดมาตรงนี้
อย่ามองกูค่ะอย่ามองกูค่ะกูยังไม่ได้ใช้แป้งเลยค่ะ
ฉันไม่เกี่ยวค่ะ ฉันใช้แค่ดีเซ่ทั้งนั้นทั้งชีวิต
แป้งฝุ่นฉัน
4 ปีที่ผ่านมาไม่เคยจับแป้งอะไรเลยนอกจากแป้งดีเซ่ contour
อ๋อ
ดีมาก
หมดค่ะ
ดีสมัคร ซื้อที่นี่แหละ กันแดดในเพียง50ค่ะ เฮ้บวกบวกบวก กลับประเทศไทยวันไหน ไม่บอก อยู่ยาว จนกว่าผู้ชายจะบินตามมาปีหน้า
อยู่คนเดียวเด้อ
จะอยู่ไปจนกว่าผู้ชายจะบินตามมาแล้วบอกว่ากลับได้แล้วตัวเองตัวเองทำไมมันอยู่นานจังเลยอย่างเงี้ย ได้ปะ ปัดแก้มของยี่ห้ออะไร น้องชื่ออะไรน้องเป็นตัวเฮดอะชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
Hinge
Hinge
อ่ะให้ดูกล่อง
Hinge สี G002
เฮ้ยวันนี้แก้มน้องนางนะวันนี้นะ แก้มน้องนางยังไงดีวันนี้
ลงแป้ง สรุปผู้ชายเทแล้วผู้ชายหาแฟนใหม่เพราะบอกว่าเลือกได้อะตัวเอง ฉันน่ะมีเรื่องเล่า เธอ หมอดูที่เกาหลี แม่นอยู่นะ เขาดูแม่นทุกอย่างแต่ฉันว่าเรื่องเดียวที่เขาดูไม่แม่นก็คือเรื่องการแต่งงานของฉัน แต่เรื่องอื่นน่ะบอกฉันให้เขาดูลายมือเขาก็ได้บอกเอ่ยว่า
อืม
จะมีปัญหาเรื่องหลัง แล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวกับหลอดลม
อ่ะรู้เหมือนกันละ
ฉันก็เลยคิดว่าหลอดลมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ อันนี้เฟิร์นไปตามก่อนหลอดลมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ฉันว่าอาจจะเป็นกระดูกคอมากกว่าเขาแค่เข้าใจผิดเล็กน้อยอะไรอย่างงี้
ฉันว่ามัน translate มาน่าจะเก็บแบบพวกไหปลาร้าพวกไตตรงแบบอย่างเงี้ยเออตรงอย่างเงี้ย
เนี่ยก็ตรงคออะไรกระดูกคอแต่มันน่าจะ translate มาผิดนึกออกปะเป็นหลอดลม แล้วซึ่งมันตรงมากเพราะฉันมีปัญหาเรื่องแบบเกี่ยวกับ คอกับหลังอยู่แล้วเนาะโดยที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาเปิดเขาบอกว่าดีนะดีมีเงิน
เขาบอกให้ทิ้งค่ะให้ทิ้งไหม
ใช่ไหม เขาบอกว่า มีแฟนไหมถ้ามีแฟนไม่รวยอ่ะให้เลิก หาแฟนรวย <laughs> เขาพูดว่าอะไรนะ
แรงนะ เขาบอกว่าถ้าไม่ทำต่อถ้าไม่รวยอะเลิกเลย
ถ้าไม่รวยให้เลิก เขาพูดกับฉันอย่างนี้อะแก
แล้วเขาก็บอกว่าเธอเหมาะทำงานในวงการบันเทิงแต่เราไม่เคยไม่ได้พูดว่าเราทำอาชีพอะไรอะ
เราไม่ได้บอกนะว่าเราอะทำเราเป็นแบบเน็ตไอดอล
ไม่ไอ
เขาบอกว่าให้ฉันน่ะเหมาะกับการทำงานในวงการบันเทิงเธอ ฉันไม่ได้บอกเขาด้วย แรงมากจริงๆฉันว่าเขาแม่นนะแล้วเขาพูดถึงเรื่องของเฟิร์นก็ตรงแล้วเขาบอกกับฉันอะไรนะ เขาบอกฉันว่า เฟิร์นก็เลยด้วยความที่อยากรู้ เฟิร์นก็ได้เอ่ยปากไปถามว่าอ๋อเขาบอกว่าแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะเรื่องการเจ็บปวดของเธออะ
เออให้มีความสุขกับชีวิตไว้เพราะว่าอะไรคะ
ให้มีความสุขกับชีวิตไว้เพราะว่ามีตังค์
มีตังค่ะ
แล้วก็ความสุขฉันติดเตียงอะแล้วฉันมีความสุขปะวะ
Be happy ค่ะเขาบอกให้แค่ระวัง
เขาบอกว่ามีก็เหมือนแบบให้ระวังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเงินแล้วเดี๋ยวมันก็รักษาได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้หนักนึกออกไหมเขาไม่ได้เตือนฉันหนัก แล้วฉันก็ไม่ได้อยากถามอะไรเขาฉันก็แค่อ๋อพอแล้วเขาบอกว่าสุดท้ายคำถามสุดท้ายไม่มีคำถามเฟิร์นก็เลยถามว่า แล้วเขาจะได้แต่งงานไหมฉันจะได้แต่งงานไหม เขาก็บอกว่าได้แต่งเฟิร์นก็เลยถามว่าเร็วๆนี้หรอ เขาบอกว่า no <laughs> รู้ไหมเขาบอกว่าฉันจะได้แต่งงานปีอะไร2026
ปากสั่นเลยอ่ะพี่สาวอ่ะ
ตอนนี้ 2023ฉันก็เลยแบบ my god ไม่ มันโหดร้ายเกินไปสำหรับบุ๋ม มันเกินต้านแม่ ด้วยความที่เป็นชะนีก็เลย โทรหาพี่พีท พี่พีทเกริ่นเรื่องด้วยว่าพี่พีทหนูเมื่อกี้หนูไปดูดวงมาด้วย นึกออกปะ นานไปไหมพี่พีทเมื่อกี้หนูไปดูดวงมาด้วยแหละแล้วพี่พีทก็เหรอแล้วก็เล่าให้ฟังอะว่าเขาบอกว่าถ้ามีแฟนไม่ตั้งให้เลิกไปเลย <laughs> แล้วพี่พีก็ทำได้ไง แล้วก็เล่าเรื่องคอเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เสร็จ ฉันก็เข้าเรื่องเลยว่าแล้วเขาก็บอกว่า หนูว่าจะได้แต่งงานตอนปี2026ฉันก็แอบคิดว่าเรื่องรอเสร็จพอดี2026พี่พีทพูดว่า หุยมันนานไปหรือเปล่า
เออไม่ใช่ทำไมนานขนาดนั้นล่ะ
อ๋อทำไมนานขนาดนั้นล่ะฉันก็เลยคิดว่าใจฟูและอ่ะเรื่องนี้ดูไม่แม่น <laughs> สบายใจแล้ว2026มีลูกหรือเปล่าคะ <laughs> ตลกมากอ่ะใครแต่เขาดูแม่นฉันว่าเขาแม่น
สบายใจแล้วเรา ใช่ไหม
ถ้าให้ 100% ฉันว่าเขาแม่นประมาณ 80-90% เพราะว่าเขาดูลายมือแล้วมันขึ้นบอกได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่เขาไม่ดูอย่างอื่นเออวันเกิดกับลายมือ
อ๋อวันเกิดแล้วเขาก็เขียนอะไรเขาชุกชักชุกชักชุกชักแน่ประมาณนั้นอะแม่นนะถือว่าแม่นในการที่บอกแบบ
นั่น
อาชีพเฟิร์นเขาก็บอกไอ้นี่ปะหรือเฟิร์นบอกเขาบอกเองปะ
เขาบอกว่าเหมาะกับทำอะไรที่สวยงามที่เป็นประกาย ทำเกี่ยวกับต่างประเทศเงี้ย
เพชรไหมล่ะประกาย
<laughs> เป็นประกายพวกแบบความสวยงามพวก cosmetic พวกอะไรเงี้ย
แล้ว เฟิร์นน่ะเป็นแบบเหมือนอารมณ์36มีลูกจนเหนื่อยนะต้องมีก่อนโอ้โหแม่แล้วหนูไม่ต้องใช้ชีวิตละ ยังไงเดี๋ยวขอคิดก่อนเรื่องนั้นมันไกลมากเราเอาเรื่องปัจจุบันก่อนตอนเนี้ยหนูอะ เขาก็คือดูตรงอะค่อนข้างแบบแม่น ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษค่ะ ดูภาษาอังกฤษ เธอจะเห็นถึงความลำบากของทุกชนีสาวสามหน่อที่ไปที่ช็อปเขาทุกวัน จริงๆอะถ้าเกิดไอ้ตรงลอตเต้เวิลด์มันสาขาใหญ่ปะวะ
อย่าพูดอย่างนี้
ถามอยากรู้ ว่ามันสาขาใหญ่ปะ
ด้วยความสงสัย
<laughs> ไม่รู้
เพราะอันนี้คือสาขาเล็กปะ
เก็บไว้เป็นความสงสัยต่อไปพี่สาว
ร้อนมากเลยอะ หรือปิดหน้าต่าง เราไม่เปิดแล้ว
เออเปิดแค่บานนี้ก็ได้นี่ บานนี้เดี๋ยวเปิดม่านให้อะ
ไม่ไหวอะมันร้อนมากเลยอะ คือที่เทคก็คือระเบิดตอนเนี้ยพร้อมแบบตูม ฉันว่าฉันคือหนึ่งในนั้นที่ฉันชอบเข้าไปดูว่าเขาแต่งตัวอะไรเพราะไม่อยากแต่งตัวไปแล้วเด๋อนึกออกปะ เด๋อว่าแบบเอ้า เขาแต่งแบบนี้ฉันแต่งมาแบบรู้เลยอ่ะ วันนี้พี่แก้มบุ๋มแต่งหน้าแบบไม่อะไรเอาอะไรมาไม่รีบ
ใครใครเอาตาตุ๋ยฉันไปเนี่ย ฉันทำไมหาของอะไรไม่เจอเนี่ย
ปัดคิ้ววันนี้ดีมากแต่แบบราคาแบบ แซ่บอยู่
อ๋อเจอละ
ราคาประมาณ คูณเลขก่อนนะ
อุ้ยเหี้ย
ประมาณ โดนเหรอ เกิน500อัพ แพงอยู่นะ
แพงอยู่แบรนด์อะไรนะ หินอะไรนั่นเหรอ
อันเดียวกัน แต่แบรนด์มันเป็นแบบ มันไม่ใช่กระเลวกระลาดนะแม่ เลิศอยู่ ฉันซื้อไว้2 อัน ฉันกลัวน้องหมด <laughs> เวอร์ปะ รีบกลับนะพี่พีคิดถึงแล้ว ผู้ชายก็แบบเขาจะได้คิดถึงฉันบ้างเงี้ย เขาจะได้รู้สึกว่าโอ้ คิดถึงแฟนจัง เดี๋ยวเพื่อนอ้วกอีกนึกออกไหมหยุดก่อน เดี๋ยวเพื่อนก็จะทำหน้าแบบ
ไม่ไหวนะ
ไปตามเฟิร์นนะใครยังไม่ตามไปตามเฟิร์นนะคะพิกัดอ๋อนี่ไงอีเบนนี่ไงอีชื่อแบรนด์เลยนะ
ฮินช์
Hinge Hinge นะแม่ อยู่เกาหลีใช่ไหมไปตามเลยค่ะไปซื้อเลยไปตักเลย ไปลองเล่น Dolly Eye อันนี้ของอะไรนะ Sister Anne ผมเคยเจอพี่ครับที่ไหนเล่าอ่ะ ฉันเคยไปไหมเล่าอ่ะลองเริ่มเจอจริงเจอปลอมเจอทิป ที่ไหนวันไหนยังไงเล่าพูดเริ่ม1 2 3 4 5อ่ะไม่จริงไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเราเล่นนะเรา
ปั่นมาก
ผู้ชายบอกว่าอะไรปะกระเป๋าตังค์เขาเก่าแล้วว่าตัวเอง
แรงเวอร์
ฉัน
สนามบินเท่านั้นค่ะ
เลยนึกในใจว่าอะไรปะ ไม่เขาแบบเหมือนแบบฉันเคยซื้อให้เขาวันเกิดไงแล้วมันเก่าแล้วเขาอยากจะซื้อใบใหม่หรือเปล่าวะจริงๆแล้วอะเขาไม่ได้อยากจะให้ฉันซื้อให้นะขอเปลี่ยนได้ไหมหรือเปล่า
เออ ขอเปลี่ยนนะ
<laughs> แล้วมันยังไม่เก่าเลยอะแต่ปีนี้ซื้อให้ใหม่แล้วกันกระเป๋าตังค์บอกว่าห้ามมันเป็นหน้าที่ฉัน <coughs> ปีนี้ที่แล้วรู้สึกว่าตัวเองเดาตกลงบ้างไหมคะตั้งแต่เอากระเป๋าตังค์ที่หนูซื้อให้ไปใช้
ไม่แต่กระเป๋าตังค์เขาห้ามซื้อเองนี่ต้องให้คนอื่นซื้อให้ใช่ปะ
ไม่รู้อะ
ตามเคสแล้วอะ
จริงไหม
จริงกระเป๋าตังค์
ซื้อทุกใบ
แล้วทำยังไงอะฉันไม่เคยใช้กระเป๋าตังค์เลยค่ะ นี่ก็บ้าดวงอยู่นะ
โอ้โหแล้วที่เรารู้ว่าเขาแม่นแล้วเขาเออโอเคเนี่ยเพราะว่าในประเทศไทยเราก็ดูมาเกือบหมดแล้วค่ะ ไม่ดูดวงแล้วทำอะไรอะชีวิตอะ
Sister and ฉันบอกแล้วไงเมื่อกี้อันเนี้ย Sister and จ้า อะไรนะไม่ดูดวงเลยนะ
ไม่ดูดวงแล้วจะทำอะไรอะคะ
อ้าว ลบ
อุ้ยสามีโทรมา โยโปซิโย ไหนลูก
โอ้
โอ้โห
ไหนลูก อ้าวไปโรงเรียนแล้วเหรอเออใช่วันนี้วันจันทร์นี่
contour แท่งมีไหมตอนนี้ยัง แม่ตอนนี้ยังแม่ตอนนี้ยังแม่ตอนนี้ยังแม่ ดีมาก สด
โอ้ย
ร้อนเท้ามากเลยอะเหมือนข้างล่างเป็นนรก <laughs> มันร้อนมากเลยอะจูน
ฮีเตอร์ทำงานดีมากวันเนี้ย
ฮีตเตอร์ทำงานดีมาก ที่ปัดคิ้วมันแพงมากอะเธอ นี่500กว่านี่ฉันยังไม่ได้แบบอะไรเลยนะฉันพูดจริง
วันนี้เด็กๆแบบอากาศดีเด็กๆออกมาเล่นสนามเด็กเล่นเต็มเลยอ่ะ
ใช่หรอ
เนี่ยวิ่งกันเจียวจ้าวเลย
โอ้ยเอ็นดู น้อง น้องจอยมาก